มีโลสบายดีปะลงสบายดีปะลงสบายดีโอเคสบายดีสบายดีน้องพวกต้องขำสบายดีน้องอยู่คละมุมคนละอินเห้อยโอเคย่ออนเสิแค่มให้ตัวเยอวันหล่อป่าวันนี้วันหล่อแท้วันนี้นะหมดนาะคตเอมสิเมื่อไหร่แบพี่น้อยเ้ยแบบนี้ มืออะไรเอาเสองนะได้โลบอกบอกงานลยขอให้เผาถาวใช่มบอกเขาเลยเม่เอกเงนเดอ๋ยวให้โลมีมืออะไรพี่น้องัหมข่ำนะไม่ได้ดู ไปถ่าไปทำไปถามไำถายขินฮอแต่ลูกเดียวทีมาใหม่เด้อเอาไปนี้ลูกเอาไปนี้ินอแล้วมาใหม่เด้อขอองปานวันนางงวนหัวลอดไฟกันมันขาดเนื่อเรียอหลอดเธอเหนื่อยน้อเราบู มัวตาครับอันนี้อะไรป่ะเมื่อไรขอเหรัไไหนได้ลูกเมื่อไรเนี่ยเข

ข้างหน้าที่เอาตกตาให้ล้นี่เเอาไ้เอาไปโลจกเราตัไนได้มเรจะกียวอ่าอ่ะอืเอาไห้เออตัวนี้มาให้แงมา Alo. ờ ờ ờ đây. ต้นหนัง <blunt> น <animation> ี m. ้ล่ะลูก้นไหนบอหเอกตุกะตากันฮะหยอกกันเป็นเนือเป็นเนื้อนี่นะทานเปิดลูกทาะเปิดข้าเปหัวพึ่นทายคิดแล้วพป่นเศร้าเครียดเราได แม่้อพอแม่กได้แม่ดแม่อได้ว่าเจ้าแม่แพงเจ้าทีสโลแม่บยังพีดอาบอกแม่น้องแม่าอยังพีดอาบอกแม่เนแม่บยังพีดบอกแม่ โอ้ไพสิปิก้าเมื่อปลาลูกโอ้แทงลูกปันนี่ไหนเนาะลูกเนาะปลามานั่งน้ำแม่มหแทงเด้ก่อนทำทีแม่เฮงอยากเอานี่ออกเอานี่ออกปลลูกเอาออกยังไม่ใช่ลูกอกระตุนจ้าลูกไหนเอาเรื่องให้แก้วตัวนี้จะมากยี่ลูกแม่เรื่องให้แก้วนะบลลูกบอสอู้เหรมาหอมเนี่ยมาหอมสิหอมเออเป็นการขอโทษเด้อนี่เด้อหอมีขอโทษแบ่งเด้อแม่เราไปจือถึงแล้วแม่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  แม่ก็ขี้โง่แม่แม่ไปเต็ม,มแบาหนีลูกซ้ายหนะลูกเนาะแทงแนีลูกเลยมา้ลูกมานั่งกับแม่ซื้อขนมใดู้ะซับเป็นอกมือใดมือนี่แหละซื้อให้เจ้าแล้วเสาเขียดแล้วบ่เสาเขียดแล้วมาจับมือกันค่ะเสาเขีย,นขย,นขยนดนะจับมือกันก่อนบอกเขาเลขแล้วไหมเขาบ้านนั่นเขาดังโลกเขาบ้านนั่นเสาเขียดแล้วเสาเขียดแล้วโซฟาจะมีหรืลูกเอาละ

เฮงเฮงหวานหวานใ่้ใช oh, ่โดยิ่งบ๊ายบายลูกบมายาย๊ายาย อีกเทธอหนึ่งเด้อพี่น้องตอนนี้กำลังเมื่ออะไรพี่น้องอันเซมีได้ยังลูกสนะงับแพ้ห้ยลูกสนะงันะงเอาห้ยดีใจบ่ลูกอีดาขอบใจสนะงแบเลยเอาไปใส่รถโอ้น้องแบงเด้น้องแบงเด้ตโตมาหน่อยให้แอบแม่ลูกเมื่อกี้นี oh. ่นะน้องแบงบ่แอบแม่นะลูกม้าจะแพงเข้แมาแพ้ห้ยน้องแบงแพ้ห้อยลูกอุ้ยนั่นน่ารักจังเลยแพ้ห้ยน้องแบงลูกแันจะมาน แม่ทามนะไพเอาห้ลูก้ซน่าเอาหายเออโอยตุ้มาหัวขาดเลยมวนอยู่ลูกฉัมีมวนยุคเมื่อไหร่ฉันมีสิมาอยู่วะลูกเฮ้ยอยากมาเลยนะขนมปังนองเนแม่ต้องมาชี้ให้หายไ้นะฉันมีทามตอนนั้นเมื่ออานลูกอ่อนยังบอกเหรออะทามฉันมีย่งยังบอแม่ทามมวนอยู่บ่อปะหูเมื่อบ่อปะหูแสดงว่าบ่อยากเมื่อม่วนอยู่ของโบก้าบอ อย่าอยงูอนะันนั้อย่างูว่อยเพื่อนเน่เพื่อนตะบุกับบอกอออกำ<อ>ลังออกเมื่อเลยพี่น้องเอ้ยน้องแบ่งกะได้ได้น้องม้าติดได้ได้น้องม้าติดอันลดมือพี่น้องเอ้ยสีมีก็ได้ต้องมีติดลดมือ,อได้พอดไลม่มือนในมือมันมาเฮงๆงเ,งงเดอ้อแม่ยาให้ยพอดไายพี่น้องเอ้ยมือนในน้องเฮนาะสินน้องรับฟันดีเลยมือน,นี้นะ หกโตฮะเฮ้ยฟ ah? ันเอหกโตน่อเอ้ยสี่ร้อยลานเฮ้ยวะการ์ดเพื่อน สดซื่นลาเริงพี่น้องเอ้ยพามาอันดูในสภาพนี้สององค์นับนอกสองพระองค์พี่น้องเอ้ยพะนาคู่พะนางคู่พะนางสลบเป็ดไปกับบ่าวล็กดอนอกทั้งเ,อ,อ,งเ,อ,เอ่ยทั้งนอกพี่น้องเอเ้ยแรงมื่อแรงเหมือนกุญแจสูงหัวเนาะเป็ไม่เคยเห็นนี่แทมมี่ก็ไม่เคยเห็นนะรับผักรับแน่เลยเฮ้เห็นนึ่งตรงหน้าแล้วนะไม่เคยเห็บไม่เคยพอนอนคัก พอกยตนอะีับไม่เอเลยกได้ขอบขอบุ้นขอบใจถังส้มถังทุกอย่เ่ะี่อำใจขอข้าเนาะขอบคุณขอาวไปเหมือนไปเหมือนให้เม็ดาบงเว้นเมือนบนี้มีแต่ขอบกใจดีเลยบงใจดีขนดไหนขอบคัวสุขสารขอบคหนาวลบกินขอบคุณหลายๆเด้อสาหรับกำลังใจดีๆเด้อเอยอายเนาะ ตนนี้มึงป่าเอมาเนาะของคลา,ลาหาไปเราไปยัปมือไเ้มีข่าวดีเนะาะฝากกดติดตามด้เยพี่น้องี๋ยวแล้วเพื่อนกระเป๋าไก่มีข่าวดีเลยสิโบเห็นไดพี่น้องเ้ยผ่านโอกาสเด้พี่น้องเ้ย ยางนะกอะเนรถแป๊นเดียวหลกทือิชมานทีอยแล้วนนทางยางนกะเนแป็นเดียวำมงางกับดทาในมือดล่องายกนีเป็นร้อนเป็นมือนาะคนยางมัเมื่อยนี่พอมีเอื่อยไปน้าเอไปนาเลยนะสอโหสอแมเลยว นอกพี่นอกเลยใช่ไหนอกอยู่แคตอนเนี้การเขาอีเมงเขาล้านน้อยส่วนไนเสืออันดีใจเขาเ็นชว้าเนยนะชอบก่อนส่วนก็ดีใจนดีใจเม่แหงาทกันเป็นได้น้ามันปั่นปั่นอยงปั่นให้เป็นเองกับเป็นดีใจนะ พอดีใจโดนเครื่องปั้นกัดปั้นเลยคัดแปดมาได้เลยเนาะคือเสื้อผ่ากับเป็นเครื่องเก่าอายดามากนะพี่น้องว่าดราเพืองเคยเห็นอ่ะในส่งโมไก่นะเครื่องเก่าก็ยังเอามาหายนะเฮ้ยเครื่องเก่ากูมือนี่ก็อึดได้พี่น้องเอ้ยโมโซนี่กเอามาหายได้แล้วให้เนาะเครื่องเก่าวางแขนหุ่นยนต์ก็มีแต่เครื่องกันเองพี่น้องเลยเครื่องกันตัวสีขาวเครื่องเก่าแห้งเนาะการนวูนสีวาวเป็นของมือสองกันของผู้อื่นกลย ยากว่าโคโควิดนอกจากมุก้าแล้วแมไม่จะย่องทุ่เฮาเดือนในครอบครัวเราเองเนาะบางโตกับเคื่องกับบริทิมได้พี่น้องเคื่องหันเอาปนกันหายนอกเวนเนาะนุ่มบริได้นะพัดได้ดอกบริไล่ความกจเขาแปรแบ่งไปบ่อยจ่อยน้ำผูหับกันยินดีหับพี่น้องเอ๊ะจะนั่นกันอย่าดาม่าเธอเด้อพี่น้องเด้อผู้ที่ดาม่าอันเนาะบ่อยถึงผู้ที่ดาม่ากะ ผูหักเพิ่นก <N> ็เต็มใจหักค่ะนเบิ่งบ่ออกก็เบิ่งได้จกคิดด้อพี่น้องผู้ทีิมักจามาหลายเนาะผู้บ่ดามากอะขอบคุณเพิ่นมองโลกในแง่ดีนะเฮ้ยขอบคุณหลา่ๆเพิ่อนว่าอยู่ในคอมเมนต์ไม่หอยในซองหอยนะเอื้อยกับโมเด้ว่าเอื้อยถูกหรอกแต่เอื้อยยังใส่เกับมือซองเราอ่ะแต่เอื้อยก็บ่ได้ว่าตัวเองรวยเองนือเราอ่ะ ไอ้กัพออยู่พ็กินแต่ไอ้ก็ยังใส่มือสองเราเสียผาเราบางตัว,วมันประหยัดกว่า,า,ากันเราอะค่ามันก็อันนั้นกูอุ้ยเขาขายเครื่องมือสองอะไรมั้งซะยุย่งเทพนะลายหัด้วยใช่นะลายเด็ดพี่น้องเครื่องมือสองนะเนาะข่อยด้วยกนันแล้วยุ่งเทพเนาะก็ประหยัดข่อยนะมันหักเลยเถียมือสองเครื่องมันเป็นของแท้ในมือสองนะเนาะมันทัตว์งามเลยราคามันก็ ซ่เครื่องมือนึงเนาะเครื่องเมื่อนึงผัดัเกนมันกะเกนกันแม่ตะเก็นมือสองดีเลยพี่น้องเครื่องมนว่าอุมือนีกัเนาะมันกับบริเาแหงนะี่น้องเ้อสป็นสือเป็นโพวขนมมนี่ะ ไหน่อยน้ซื้อให้น้องกินได้แล้วกซื้อให้เ่อลูกๆห้ามน้องแซนวิชจะซื้อขนมขบคี้ยวสกขนม่โอยใช่หน่ะมีนี่โต๊ะ้วใ้ันกินให้ยูเมกิทางกับพี่น้องเลยว่างๆนั้นเขาามาไล่ซดเลยเนาะว่างเนาะเลยไล่สองจามหด <Huh? S 2> ไหล่สองเจ้าสองเจ้าไหไส่วนใดแล้ว งเอ้ยกันนอกนอกกันนอกแล้วน่ามาชามีในกล่องนะดำมันต้องจริงนะขาวแล้วหน่อยปะชามีนะบุคือซ้ำในกล่องไหมตัวจริงนะเราขาวเราหนาเงี้ยในกล่องนะเราอย่างดำมันเป็นนั้งกล่องเนาะแจะคอยก็ยังดำในกล่องนะอีแม่นะเฮ้ยก็เชี่ยวอึ้มหลุมอยู่แม่เจ้านะเขาบองตัวจริงเราก็คือไปดั้มแล้วก็เอากล่องไปใส่เชี่ยวอึ้มหลุมอยู่เห้ย เมนกล่องมันโซ่พอดเอาละพี่น้องคลิปนี้กับซีรีคอลาเพียงเท่านี้นะพี่น้องพอกันใหม่คลิปหน้าฝากไหลฝักแค์ฝากกุ้งไลกุ้งแคบฝากกดติดตามในเด้อพี่น้องเป็นกำลังใจให้พวกเราในเด้อสองสองพี่น้องเมนละส่งเบาะกลยเลยส่งเรื่องเศร้าเล่าด้อพี่น้องไปนี้กับซีรีคอลาไปก่อนพี่น้องเอ้ยคุ้มเคิมเนี่ยพี่น้องมิดหัวเบิ่ง สบายดีเ้อพี่น้อง